เข้าใจง่ายนะคะ Audit สนุกและครบทุกข้อกำหนดค่ะ วันนี้นะคะดิพาทุกคนมาที่ข้อ แปดห้าห้า ค่ะ เป็นเรื่องของบริการหลังการส่งมอบนะคะ ข้อนี้ยากนิดนึงนะ ตีความยากยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้อนี้นะคะเเรา audit ใคร audit อย่างไรและอะไรคือประเด็นปัญหาค่ะ ข้อนี้นะคะที่ได้บอกว่ามันอาจจะยากสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องตีความก่อนค่ะว่าบริการหลังการขายของเราคืออะไรนะคะ แต่ละธุรกิจมีบริการหลังการขายที่ไม่เหมือนกันค่ะ บางทีอาจจะเป็นแน่ๆการรับข้อร้องเรียนนะคะ การอาจจะเป็นการทำความสะอาดการตรวจเช็คนะคะ หรือพูดง่ายๆก็อาจจะให้ทุกคนเห็นภาพอะบริการหลังการขายก็คือเหมือนที่เราซื้อรถไปอะค่ะ แล้วแบบครบรอบกี่กิโลแล้วเราเอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ที่ศูนย์ที่ที่จุดขายได้อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเวลาเรา audit นะคะ เราต้องสอบถามก่อนค่ะว่าองค์กรของเราเนี่ยมีบริการหลังการขายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้เขาอธิบายแล้วก็ขอดูตัวอย่างค่ะ เสร็จแล้วเราก็โฟกัสไปเลยว่าตัวหนึ่งที่ต้องมีแน่ ๆ เลยก็คือการรับข้อร้องเรียนนะคะ ก็อาจจะถามถึงแบบช่องทางการรับข้อร้องเรียนต่างๆนะคะ ว่ามีช่องทางการรับข้อร้องเรียนอย่างไรนะคะ ขอดูบันทึกค่ะ ขอดูการดำเนินการแก้ไข ข้อเนี้ยทำความเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าเออแต่ละธุรกิจเนี่ยมีบริการหลังการขายที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเราไม่รู้เลยว่าอ้าวแล้วมันจะต้องมีอะไรบ้างเนาะเราอาจจะไปเริ่มต้นดูที่ตัวของ Quality Manual ก็ได้ค่ะ Quality Manual หรือคู่มือคุณภาพเนี่ย เปิดไปที่ข้อ แปดห้าห้า น่าจะมีเขียนอธิบายนะคะ ดังนั้นพอเราตีความปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องไปดูหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องนั้น Marketing นะคะ Maintenance คิว เอ ก็แล้วแต่นะคะ ตัวอย่างประเด็นปัญหานะคะ Major ก็คือแบบไม่ได้ทำเลย ไม่มีแบบกระบวนการรับข้อร้องเรียนไม่มีอะไรที่แบบขายแล้วขายเลยแล้วก็จบนะคะ ต่อมาค่ะ มีข้อตกลงบ้างนะคะ แต่ว่ามันทำไม่ตรงตาม step อะเช่น เราตกลงว่าเราจะมีการรับข้อร้องเรียนอะแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ได้รับอะอ่าแบบนี้นะคะเอ่อ observe นะคะ ก็คือทำบ้างไม่ทำบ้างก็แบบไม่มีประสิทธิภาพ คือทำงกๆแงกๆอะค่ะอะนี่ก็คือวิธีการ audit ข้อ แปดห้าห้า นั่นเองค่ะ